YO JONG CLINIC เปิดสาขาแรกพร้อมส่งต่อความงามในสไตล์เกาหลีสวยครบจบในที่เดียว งานนี้เอาใจใครหลายคนที่อยากจะหน้าเป๊ะปังในสไตล์เกาหลีกันค่ะ แบบไม่ต้องเสียเงินบินไปทำสวยไกล ล่าสุด YO JONG CLINIC เปิดสาขาแรกบิ๊กซีวงสว่างนำโดยผู้บริหารอย่างคุณพนัชนันท์นวกิจลังสรรค์พร้อมด้วยคุณมนตรีแก้วอมาตย์คุณเวทิตาอาทวีคูณ นอกจากนี้ภายในงานยังคึกคักไปด้วยเหล่าบรรดาคนในแวดวงบันเทิงที่มาร่วมแสดงความยินดี ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหล่อจากเวที Man Earth Thailand และเวที Mister Landscape International Thailand นอกจากนี้ยังได้แคทอาทิตยาและเฟียสศิลวุฒิที่มาร่วมแสดงความยินดีในการเปิดสาขาแห่งนี้กันค่ะ โดย YO JONG CLINIC ค่ะจะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางในด้านการเนรมิตความสวยหล่อให้กับทุกคน และในช่วงเปิดสาขาแรกนี้แอบรู้มาว่ามีโปรโมชั่นมากมายกันเลยล่ะค่ะสำหรับใครที่อยากจะไปปรึกษาในเรื่องความสวยความงามแล้วก็สามารถไปกันได้ที่ YO JONG CLINIC ชั้นสองบิ๊กซีวงสว่างค่ะ
ค่ะ ก็คือจุดเด่นของ YO JONG นะคะ เรามีคุณหมอนะคะที่มีความเชี่ยวชาญสำหรับการวิเคราะห์แล้วก็ปรับแต่งรูปรูปหน้านะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ศัลยกรรมนะคะ แล้วเราก็มีเครื่องมือนะคะที่เอ่อได้มาตรฐานนะคะ ที่จะช่วยยกผิวหย่อนคล้อย โดยที่ไม่ต้องเอ่อพึ่งศัลยกรรมเลยค่ะ นี่คือจุดเด่นของ YO JONG ค่ะ ก็เกิดจากตัวหมิงเองนะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านอาหารสุขภาพนะคะมากกว่า สิบ ปี แล้วก็มีการทำ research กับลูกค้าว่านอกจากอาหารสุขภาพแล้วเนี่ยเขายังสนใจในเรื่องของอะไรอีกบ้าง เลยเป็นที่มาของการเปิดคลินิกค่ะ เพราะลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยตอบว่านอกจากเขาจะดูดีจากข้างในแล้วเนี่ยเขายังต้องการการดูดีจากภายนอกด้วยค่ะ ก็สำหรับปีนี้นะคะก็วางไว้อยู่ที่ สาม สาขานะคะ แล้วก็ปีหน้าก็อยู่ที่ ห้า สาขาค่ะ อ๋อ ก็คืออย่างที่บอกนะคะ มาถึงเนี่ยคุณหมอจะมีการวิเคราะห์รูปหน้าก่อนว่ารูปหน้าของคุณลูกค้าเนี่ยมีปัญหาตรงไหน แล้วก็ดูว่าสิ่งที่คุณลูกค้าต้องการเนี่ยกับสิ่งที่คุณหมอวิเคราะห์ให้เนี่ยตรงกันไหม ถ้าตรงกันเราก็จะมีเทคนิคพิเศษอะค่ะจากคุณหมอ ก็คือสามารถปรับแต่งโดยบางอันอาจจะต้องใช้ใช้หัตถการทางในเรื่องของเข็ม บาง เอ่อ บางท่านอาจจะไม่ต้องใช้เข็มนะคะ อาจจะเป็นการใช้เครื่องที่เรามีอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ช่วยปรับแต่งรูปหน้า อย่างเช่น หน้าหย่อนคล้อยหรือว่าหน้า เอ่อ มี มีปัญหาเรื่องไม่เรียวอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถตี เอ่อ จัดกรอบหน้าให้สามารถเรียวได้โดยใช้เครื่องมือของเราที่มีค่ะ ก็คือของเราเองนะคะ อย่างที่บอกว่าคุณหมอเองเนี่ยก็คือเป็นคุณหมอที่เป็นคุณหมอจริงๆนะคะ แล้วก็ตัวยาเองเนี่ยก่อนที่เราจะฉีดให้ลูกค้าเนี่ยเราก็จะมีการให้ลูกค้าเนี่ยสแกนข้างกล่องก่อน ว่าตัวยาเราเนี่ยเป็นตัวยาที่แท้ แล้วก็เราก็คือจะมีการรอยานะคะ ต่อหน้าลูกค้าเลยว่ายาเนี่ยถูกดึงออกมาจากกล่องที่มีการสแกนแล้วถูกต้องมีอย.จริงๆนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยก่อนที่เราจะใช้กับลูกค้าเนี่ยเราก็จะให้ลูกค้าดูว่าตัวเครื่องเนี่ยผ่านมาตรฐานทั้งโรงงานแล้วก็มาตรฐานอย.ค่ะ เพื่อให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจค่ะ
ก็อยากให้เรียนเชิญนะครับสำหรับลูกค้าที่กลัวนะครับ ที่กลัวเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะมา consult กันก่อนนะครับ แล้วเรามีอุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัยค่อนข้างมากนะครับ ลงทุนหลักค่อนข้างเป็นหลักล้านกันเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะ เข้ามาเนี่ยนะครับค่อยๆฟื้นฟูผิวตั้งแต่การปรับรูปหน้านะครับเราใช้วิวัฒนาการที่ไม่เจ็บ นะครับเราจะเน้นความปลอดภัยความสะอาดนะครับแล้วก็รวมถึง ในส่วนของความปลอดภัยในเรื่องของอย.และมาตรฐานในตัวเครื่องด้วยครับ
ค่ะก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าทาง YO JONG CLINIC อะค่ะก็เราจะเน้นเป็นเรื่องของการบริการแล้วก็อ่ามาตรฐานของอยและคุณหมอนะคะก็อยากฝากว่ามั่นใจแน่นอนค่ะถ้ามาใช้ที่ YO JONG CLINIC ค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าคลินิกของเราเนี่ยอยู่ภายใต้คอนเซปต์นะคะสวยได้โดยที่ไม่ต้องศัลยกรรมนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะกลัวการศัลยกรรมนะคะก็มาที่ YO JONG CLINIC ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
เป้าหมายในครั้งต่อไปนะครับของเราเร็วๆนี้เราจะมีการขยายสาขานะครับอยู่ที่สาขาที่ Town in Town นะครับ
ค่ะ
ให้ติดตามกันนะครับแล้วเราจะมีโปรโมชั่นแล้วก็ เราจะแจกสมนาคุณกันค่อนข้างจะ มากมายกันเลยทีเดียวนะครับอย่างนั้นอยากขอเรียนเชิญนะครับผู้ที่สนใจเราให้คำปรึกษานะครับมา consult กันก่อนนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นสำหรับลูกค้าที่ตอบเพจหรือสามารถที่จะเห็นในสื่อของพวกเรานี่ครับอาจจะมา consult ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายกับคุณหมอโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
Facebook ก็จะเป็น โยจองเลยนะคะ Y O J O N G นะคะ แล้วก็ดรหมิง Wellness Center ค่ะ Facebook แล้วก็แล้วก็ ไอ จี TikTok เอ่อ แล้วก็ ไลน์ แอดจะเป็นอันเดียวกันหมดเลยค่ะ